เน่ฟาร์มโควิดเอ้ยโควินนะครับผม
โควิด
เออแล้วผมพูดรู้ทีครับเมื่อกี้ไปเลื่อนลุยเลย โอ้โหพี่พี่เดวิดคิงมาถึงก็เจ็บเลยนะฮะไม่อดควรนี่เอง เรียบร้อยแล้วนะฮะคนแรก
ดีนะดีนะ
โอเคสุดยอดเลย คิดว่าเราเจอตัวอะไรครับอ่า พัฒนพงศ์
น่าจะเป็นตัวเลื่อย
เฮ้ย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  เฮียตัวปืนตัวปืน วิ่งเร็วกูวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เล่นสลิงเหรอ
เออดิซิงเกอร์ดิซิงเกอร์ เรียบร้อยตายแล้วนะฮะ
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ
ยิงเพื่อนหนึ่งสองสามเรียบร้อยนะฮะ
คือ
กูบอกแล้วไม่อดควรพามาทำเชี่ยอะไร
เอามาทำเหี้ยอะไรวะ
แน่นอนนะอันนี้ต้องเทพเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้ผมเล่นไม่เป็น
เนี่ยกู ต้องไปใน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 โกดัง
โอเคผมจะซ่อมเครื่องนี้นะ นะฮะเราเล่นขำๆนะผมไม่เน้นชนะนะฮะ
อู้ มันแขวนมันแขวนเครื่องใกล้ๆเลยแอบตู้ก่อน
โอเค โอเคผมหนีก่อนแล้วกันนะฮะ
มันอยู่โกดังมันอยู่โกดัง
กูดังเหรอโอ้ยมีคนรอดมีคนมีคนมาช่วยแล้ว น่าจะกลับไปหาเพื่อนแน่เลย
มันกลับไปแน่
โอเคไปปั่นกันต่อนะฮะพวกเรา
ต่อต่อต่อ
นี่อ๋อไม่ถึง นะฮะ เอาอะไรเพื่อนอีกแล้วนะครับผมไม่อดควรนะฮะฮิวไม่ได้นะครับผมใช้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนไล่
perk นี้ฮิวไม่ได้นะฮะ แต่จะทำงานแบบปั่นเครื่องอะไรสามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าจำไม่ผิดนะครับปั่นเครื่องเร็ว นี่ไง
มันเอาเพื่อนอยู่มันเอาเพื่อนอยู่
โอเค
ข้างข้างฟาร์มข้างโกดัง เพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่เพื่อนจุกอยู่
เพื่อนจุกอยู่นะฮะน่าจะเป็นตำนานแน่นอนจุก โอ้โหนะเพื่อน อย่าตายนะเพื่อนอย่าล้มนะ เครื่องแรก เฮ้ยไม่รักโลโกตายนะคนนี้ นี่นี่ตัวสปีเช่ มึงอย่ามาที่กู
มันต้นไม้ไปหนึ่ง
เออ แล้ว
เครื่องนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้วหนึ่งสองสาม
เออ นี่มาเป็นทีมอ่ะเรา ไม่จู้ได้ไหมวะไม่ได้ไม่มีไม้นะฮะแต่ต้องจิ้มมีไม้
มันอยู่ในโกดังมันอยู่ในโกดัง
โอเคโอเค
เดินออกแล้วเดินออกแล้ว
แอบก่อนแอบก่อน
เหี้ยเกิดเห็นกู
โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนได้ทีนึงเพื่อนได้ทีนึง
มูริโอ้ไม่
ยัง
เออไม่พามานี่หว่า
มันไม่ได้พามา
ชิบหาย
อยู่จริงเดี๋ยว ไม่เหมือนท็อปเลยเดี๋ยวจริง
เออ นะฮะเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะผม
ใครช่วย
กูเอง
โอเค
สามสองหนึ่ง ตึ้งตึ้งตึ้ง ไปเพื่อนเดวิดคิงมาแล้ว หนีไปโอ้โห
ลืมหยิบปืน
ชิบหายแล้วมันมีบอกกำบัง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  ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วก
ตกกระบังนี่คืออะไรนะ
ู กำบังบอกกำบังมีเบิร์กมีเบิร์กมีเบิร์ก นี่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  ต้องอยู่ให้เกินเนี่ยครับเห็นเห็นวงวงขวาใช่ไหมด้านซ้ายเนี่ยเอ้ยด้านขวาเนี่ยครับ นะเขามี perk นะฮะคือปลดกำบังผมเรียบร้อยนะฮะยิงอีกแล้วโอ้โหกระสุนเยอะมากเรียบร้อยเดวิดคิงกูตายเรียบร้อยนะผม
เดวิดคิง ตายแล้วเรียบร้อย
อย่างเป็นทางการนะคนนี้
ดีดี
ปลดกำบังอ่ะชิบหายแล้ว สวยเพื่อน
สวยครับผม ร้อย แท็กหนึ่ง กวนเห็นไม่ซ่อมเครื่องเลยสัตว์
เดวิดคิงเฮ้ยไม่น่าพามาเลยเพื่อนเบิร์กนี้เล่นยาก
ไอ้เหี้ย ไม่อดควรกูเห็นไม่ซ่อมเครื่องเลยโดนแขวนอย่างเดียว
เล่นยากเล่นยาก ตรงนี้จุกได้ไหมก็จุกได้นะผม ต่อไปได้อยู่แต่ว่าโอเค เราจะไปเล่นเครื่องอื่นนะฮะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ที่เพื่อนตายเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จุกได้นะฮะแต่จุกได้น่าจะรอบสองรอบ ติด มาหาแล้วเพื่อน
ไหนวะเนี่ย
ใช่
มันเงียบจังวะ ได้เห็นไหม
เอ่อปั่นเครื่องอยู่
เห็นมันไหม
ไม่เห็น
เขาอยู่เครื่องผมเขาอยู่เครื่องผม
โอเคโอเคได้เลย
เขาฟังเครื่องแล้วเขาก็เดินไปแล้ว
เดินไปไหน
เดินชิดกำแพงมันกำลัง ดูคนเนียนกัน ไปไกลแล้วไปแถว
เข้ามาผมมาผมมาผมก็อยู่ผมก็อยู่ผมทั้งวันทั้งวันทั้งวันครึ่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 งวัน
เอ้ยไปเลยเพื่อนไปเลย โอเคโอเคต้นต่อ
ผมก็อยู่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 ผมอยู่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 ผมเอ๊ะชิบหายแล้วกู นี่แน่เอื้อไม่โดน ไม่มีไม้ไอ้เหี้ย
อุ๊ยเครื่องระเบิดเขาอยู่ใครเขาอยู่ใคร
โอเคไม่โดน โอเค เฮ้ยติด วิ่งหนีวิ่งหนีเอาตัวรอด โอ้โหเดสลิเกอร์มึงอย่าเล่นกูแบบนี้สิ ว้าว อ้าวหลุดเฉยเลย อ้าว เรียบร้อยแล้วเครื่องผมต้องใกล้เสร็จแล้วอ่ะท่านผู้ชมโอ้โห
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
นะฮะ
หกร้อยสามสิบกว่าบาท
อืม
เครื่องผมใกล้เสร็จแล้วเครื่องผมใกล้เสร็จแล้ว
โอเคผมรอที่ประตูเลยนะฮะ ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่า
ไปรอที่ประตูเลย รอที่ประตูเลยเสร็จแล้ว
ประตูข้างบ้านใหญ่
ประตูข้างบ้านใหญ่ เออเขาเขากลับมาที่ผมเขากำลังไปประตูบ้านเล็ก
โอเคผมอยู่ประตูบ้านใหญ่รีบมา โอเคเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
สับแล้วสับแล้วเขาอยู่ประตูบ้านเล็กเปิดทันเปิดทันตอนนี้เปิดทัน
โอเคโอเคโอเคผมเปิดเลยนะผมเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอเคโอเครีบมารีบมาไอ้น้อง เรียบร้อยเปิดแล้วเปิดแล้ว มาหรือยังมาหรือยังอยู่ไหน
เราวิ่งไป
รีบมารีบมาไม่รู้มีโนวันหรือเปล่า นะฮะณจุดนี้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผมอยู่บ้านใหญ่ผมอยู่บ้านใหญ่
รีบมารีบมารีบมาเห็นหรือยังเห็นหรือยัง เห็นผมเห็นผมหรือยังเห็นผมหรือยังผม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  อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 
เออมันมาหากูไอ้สัตว์
โอเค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  เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไป
อันแน่กูไปไล่สัตว์แล้วผม ไม่มีโนวันไม่มีโนวันโอเครอดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนต่อเลยโอเค
โอเคโอเคโอเค ไปเลยเหี้ย
โอ้เพื่อนไปอีกประตูหนึ่งว่ะเย็ดโดเพื่อน เดี๋ยวขอดูเพื่อนผม โอเครอดแล้วนะฮะคนนี้ โอเค
รอ
อันแน่
ไอ้เพื่อนโดนตีมันยังไงเพื่อนยังไง
เพื่อนเฮ้ย
เออสวย
เพื่อนรอดโอเคสวยครับผมแล้วก็เพื่อนผมคนนี้พี่ดำเอ้ยพี่เขียว
อี อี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 
ว่าเวลาหมดนะมึงเดี๋ยว โอ้โห
อีไหนวะ
นะฮะพี่มืดนะฮะคนนี้ไหนลงไม้โชว์ลงไม้โชว์หน่อยโอ้โหคนนี้ โอเคเข้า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 ไม่ทันเดี๋ยวมึง
เข้าดีกว่า
<laughs> โอเคครับผม